ค่ะมาถึงกับ dialog ที่ 3 นะคะ เกี่ยวกับการซื้อสินค้าและแล้วก็ part ของการต่อรองค่ะ อันนี้สนุกมากๆเลย ลองไปใช้ดูถ้าเราเป็นคนที่แบบ acting เก่งนะคะ เราอาจจะได้ราคาสินค้าลดไปกว่ากึ่งหนึ่งเลยก็ได้ สิ่งที่เราต้องรู้นะคะ ก็คือเราต้องรู้ 3 สิ่งค่ะ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะถามราคานะคะ ว่าราคาเนี้ยเท่าไหร่นะคะ ส่วนที่ 2 คือ part ของการต่อรองสินค้าและอันนี้ก็จะต้องใช้แบบ acting นิดนึงว่าแบบเฮ้ยแพงจังเลยแพงไปแล้วนะตกใจเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยว่าแบบลดได้ไหมนะคะ อันนี้จะเป็น part ของการต่อรอง และส่วนที่3เนี่ยถ้าเราพอใจแล้วเราก็ค่อยซื้อสินค้าค่ะ คราวนี้เรามาดูอันแรกก่อนที่เราจะถาม ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์อันนี้ไม่เป็นไรเลยนะ เราต้องรู้คำง่ายๆคำนี้ค่ะคำว่า这个这个คำว่า这แปลว่านี้ค่ะ个แปลว่าอัน这个ก็คืออันนี้那个那个ก็คืออันนั้นค่ะคำว่า那แปลว่านั้น那个ก็คืออันนั้น这些这些นะคะคำว่า这แปลว่านี้ใช่ไหม些แปลว่าเหล่านี้เหล่านี้ หรือว่า那些那些ก็คือเหล่านั้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอเรารู้แล้วว่าเราจะเอาสินค้าอันไหนแล้วเราก็ต้องถามราคาคำว่าราคาเท่าไหร่ เราจะพูดว่า多少钱多少钱คำว่า多少แปลว่าเท่าไหร่ค่ะคำว่าเฉียนแปลว่าเงิน多少钱ก็คือเป็นเงินเท่าไหร่ เราก็จะเอาสินค้า แล้วก็ตามด้วยคำว่า多少钱เสมอเลย ก็จะเป็นการถามว่าอันนี้มันราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ part ที่ 2จำได้ไหมคะ ก็คือการต่อรองสินค้าใช่ไหมคะ เมื่อเขาบอกราคามาแล้ว เราก็ต้อง acting แล้ว เมื่อเขาบอกว่าแบบ一百块一百块ก็คือ 100 หยวนนะคะ เราก็จะต้อง太贵了太贵了ก็คือมันแพงไปแล้ว มันแพงมากเลย ตกใจเล่นใหญ่นิดนึง ยิ่งเล่นใหญ่จะได้ราคาลดเยอะๆนะคะ พอแบบตกใจแล้วเราก็ต้องต่อรองว่า可以便宜一点吗可以便宜一点吗ก็คือเหมือนแบบคำว่า可以แปลว่าสามารถนะคะ便宜便宜แปลว่าถูกนะคะ一点儿แปลว่าเล็กน้อย อันนี้สอนไปแล้วมาแปลว่าไหม可以便宜一点儿吗ก็คือลดลงกว่านี้หน่อยได้ไหมนะคะ แล้วเขาก็จะต้องกดตัวเลขมาให้เราแหละว่าถ้าอย่างนั้นก็ 70 หยวนไหม七十อย่างเงี้ยแบบ 70 หยวนก็คือ七十นะคะ ได้ไหมนะคะ ถ้าเราไม่โอเคเราก็บอกว่าแบบ ไม่โอเค ก็คือส่ายหน้าก็ได้ แล้วกดตัวเลขที่ต้องการไป หรือไม่ก็บอกตัวเลขที่ต้องการและตามด้วยปะ ปะแปลว่าเถอะนะคะ ก็คือเหมือนแบบขอเถอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราจะเอาสักแบบ100หยวนใช่ไหมถ้าเขาลดให้ 70 เราจะเอาสักแบบ 30 อย่างเงี้ย เราก็三十吧三十吧ก็คือ 30 เถอะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบให้เราก็ซื้อ ถ้าไม่ให้เราก็เทคนิคสุดท้ายละ เดินออกจากร้านเลยนะคะ พอเราเดินออกจากร้านไปเขาก็จะเรียกเราแล้วว่าแบบ好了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 คำว่า好了好了ก็เหมือนแบบโอเคโอเค ยอมแล้วนะคะ ก็เราก็จะได้สินค้าที่ถูกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ part ที่ 3 ก็ค่อยจ่ายเงินค่ะ ก็คือ给你钱给你钱ก็คือให้เงิน คนขายไปนะคะ โอเค อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะคะ ค่ะมาถึงบทสนทนาที่ 4 กันแล้วนะคะ ก็คือการสอบถามหรือขอความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเดินไปบนถนนหรือว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากใครรอบข้าง แต่ว่าเราไม่รู้จักเขาเลยนะคะ เราจะมีวิธีการยังไงที่จะไปรบกวนเขาค่ะ เราจะต้องรู้จักคำนี้เลยค่ะคำว่า不好意思不好意思แปลว่าขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ จริงๆคำนี้มันมีหลายความหมายนะคะ มีประมาณ 3 ความหมายเลย ความหมายแรกก็คือพี่บอกไปแล้วแปลว่าขอโทษใช่ไหมคะ ความหมายที่ 2 แปลว่าเกรงใจ และความหมายที่ 3 แปลว่าเขินหรืออายนะคะ แต่ส่วนมากเราจะใช้ในรูปประโยคของความหมายแรกเป็นหลักค่ะ dialogue วันนี้นะคะ สมมติว่าเราเดินอยู่บนถนนเลย แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปซ้ายหรือขวาหรือไปยังไง เราจะไปเรียกคนที่เขาเดินอยู่บนถนนน่ะมาสอบถามเส้นทางนะคะ บอกเราหน่อยว่าจะไปทิศทางไหน เราอาจจะพูดได้ว่า不好意思不好意思打扰一下学校怎么走学校怎么走นะคะ เรามาดูทีละ dialogue นะคะคำว่า不好意思不好意思ก็คือขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะคำว่า打扰一下打扰แปลว่ารบกวนคำว่า一下แปลว่าสักหน่อย ขอรบกวนหน่อยนะคะ แล้วเราอยากจะถามอะไรเส้นทางที่ไหนเราก็สถานที่มาถาม ตัวอย่างเช่นประโยคนี้เขาบอกว่าโรงเรียนไปยังไง เราก็จะถามว่า学校怎么走นะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ทวนอีกรอบหนึ่งก็คือ不好意思不好意思打扰一下学校怎么走นะคะ ประโยคที่2นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะสอบถามบางอย่างนะคะ เราก็อาจจะถามได้ว่า不好意思不好意思请问นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำถามของเราคำว่า不好意思ก็คือไปสะกิดเขาก่อนว่าขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ请问คำว่า请แปลว่าขอคำว่า问แปลว่าถาม ก็คือขอถามหน่อย และอยากจะถามอะไรก็ถามไปนะคะ แล้วก็ ตัวอย่างที่3นะคะ ถ้าเกิดต้องการขอความช่วยเหลือนะคะ เราก็จะไปเรียกคนข้างๆค่ะ ก็คือ不好意思不好意思你能帮我一下吗你能帮我一下吗你นะคะแปลว่าคุณ能ก็แปลว่าสามารถนะคะ帮แปลว่าช่วย我ก็คือฉัน你能帮我คุณสามารถช่วยฉัน一下นะคะคำว่า一下แปลว่าเล็กน้อยสักหน่อยนะคะมานะคะคุณสามารถช่วยฉันสักหน่อยได้ไหมนะคะรูปประโยคอีกรอบนึงนะคะ ก็คือ不好意思不好意思你能帮我一下吗คุณกรุณาช่วยฉันสักหน่อยได้ไหมคะ นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมจำรูปประโยคเหล่านี้ไปใช้กันนะคะ ค่ะมาถึง dialogue สุดท้ายนะคะ dialogue ที่ 5 ค่ะ เราจะต้องรู้จักเลยค่ะคำว่าขอบคุณขอโทษนะคะ ไม่ต้องเกรงใจไม่เป็นไรนะคะ อันนี้มันจะต้องเป็นคำพูดติดปากเพราะมันเป็นมารยาททางสังคมนะคะ คราวนี้เรามารู้จักคำแรกเลย ถ้ามีใครทำอะไรให้เราแล้วเรารู้สึกขอบคุณเขา เราก็จะพูดได้ว่าเสี่ยเสียเสี่ยเสียก็คือขอบคุณนะคะ คู่สนทนาก็จะตอบเราว่า不用谢不用谢คำว่า不用แปลว่าไม่ต้อง不用谢ก็คือไม่ต้องขอบคุณหรอกนะคะ หรือว่า客气了客气了คำว่า客气แปลว่าเกรงใจ客气了ก็คือเกรงใจไปแล้วนะคะ หรือว่าจะพูดว่า不用客气不用客气ก็ได้นะคะ ก็คือไม่ต้องเกรงใจหรอกนะคะ และคำที่สองค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราทำอะไรผิดนะคะ เราจะพูดว่า对不起对不起นะคะแปลว่าขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ อย่างสมมติว่าเราเดินไปแล้วเหยียบเท้าเขา เราก็จะรู้สึกว่าแบบ对不起对不起ขอโทษนะ ขอโทษนะ ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นไร เขาก็จะบอกว่า没关系没关系ก็คือไม่เป็นไรหรอกนะคะ ก็จะสามารถพูดแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะจากกันแล้วล่ะ เราจะลาเขาและเราจะพูดยังไงนะคะ เราจะพูดคำว่า再见再见นะคะ ก็คือลาก่อนนะคะ แล้วก็ ปกติเวลาลาก่อนเราก็จะต้องอวยพรด้วยใช่ไหมว่าเดินทางกลับดีๆนะ เราจะพูดคำว่าม่านโจม่านโจคำว่าม่านแปลว่าช้าคำว่าโจแปลว่าเดินม่านโจไม่ใช่เดินช้าๆนะ จริงๆแปลตรงๆมันก็ได้ม่านโจก็คือเดินทางกลับดีๆนะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ นั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมนำไปใช้ด้วยนะคะ อันนี้ใช้ได้บ่อยๆมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากใครมีคำถามอยากจะรู้หรือว่าอยากจะให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอนเทนต์แบบไหนก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาได้ทางใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดมาสอบถามได้ที่ไลน์แอดข้างหลังคลิปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ